ก็เช่นเคยนะครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับก็ พามาเบิ่งรถเกี่ยวเขานะครับ KUBOTA SR-J3 นะครับ เพิ่นสิขายนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เบิ่งช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง แท็กกันยังงามอยู่นะครับ เนี่ยมันตายพอไปซื้ออะไรซะนี่
กะแถวหนองผือเฮานี่ละแถวนี่ล่ะ
ซื้ออยู่ศูนย์แล้วบ่หรืออยู่ร้านจำปา
เออซื้อซื้ออยู่ศูนย์ลางเทื่อก็ไป
ไปฮอดมีแล้วบ่หรือจั่งใดหรือแล้วแต่
อืมก็นี่ลางเทื่ออยู่บ้านนั่นลักเขตนี่เขาเจ้าก็มีเขาเจ้าก็มี
โอ้
ไว้
ก็เอารถซุมนี้มาขายกันเนาะ
ครับครับ
SR-J สาม ห่วย ติดอยู่เดี๋ยวนี้ แบตมันมีอยู่ตัวนี้บ่
มีมีเบิ่งเด้อ
โอ้ยสตาร์ทให้เบิ่งแหน่นะซั่นน่ะ
จักติดบ่ติดเด้อมัน
บ่ติดกะอย่างมันว่าแต่มันนั่นมันจอดคือว่าแหละจอดถึง อือแต่เกี่ยวเขาแล้วเฮ้ย
เกี่ยว
สี่ห้าเดือนน่ะ แซมเปิลให้เบิ่งแหน่เผาหัวซะก่อนแม่นบ่ เบิดคักแล้วแบตขนาดหรือเกียร์บ่ว่างบ่ โอ้ <laughs> โอ้เขาท่าเลย
ฮะ
เขาท่าตัวอะไรวะ ติดบึ้มโลด เบิ่งระบบซุมนี้ดูพ่อเอา ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ๋อ เวลาเราสิเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขา
สูงเกี่ยวสูงเกี่ยวต่ำ
เขาเขาเขาตั้มเขาสูงตัวนี้ครับ
บ่
ถ้าเขาต่ำก็กดลง
อ๋อ ให้มันให้มันต่ำ
ถ้าถ้าเขา เออเขาต่ำครับ ถ้าเขาสูงเขากับ ก็บ่ให้เกินห่วงนี่เขาเขามีบอกอยู่นี่ ห่วง นี่นี่นี่
อ๋ออ๋อ
ท้ายเขา
ครับ
ห่วงมันอยู่นี่
ลองลองเบิ่งระบบซุ่มนิ้วปั่นนิ้วมันดูเลยครับนิ้วก๊อกมันนี่ จะขายนะครับขายในราคาห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ซื้อไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับรถแต่ละคันราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแล้วแต่เจ้าของเขาจะขายนะครับ โอ้นิ่มแห้งไหมรถเราเนี่ย น่ะ นิ่มดีตัวแล้วเนาะ โอ้ เบิ่งเอานะครับ ระบบเกี่ยวมันยังดีอยู่นะ ระบบใบตัดมันนะครับ แล้วก็ระบบลำเลียงมัน โอ้ ขอทาเลยพอเลยเนาะครับ ก็ติดเฉยนะครับจอดมาสี่ห้าเดือนนะครับ เครื่องดีขนาด เกี่ยวได้มือนึงมือจักไรพ่อเกี่ยวเองบ่
มือละเกือบสามสิบถุงปุ๋ยอยู่
สามสิบถุงปุ๋ย
ครับ
โอ้
ประมาณสัก สามไร่นี่ละได้ได้ครับมันบ่ละสามไร่ได้ครับสามไร่สี่ไร่
เอาเกี่ยวเหรียญเกี่ยวหัวไปเนาะ
เออ คุณแล้วสามสี่โมงผมยังลง
อ่า เมื่อยก็จอด
วาย
<laughs>
บ่ว่าแล้ว บ่ได้เฝ้า
ครับ ก่อนเอาหมอดซะพ่อ หมอดไว้ เอาดึงสุกเสือนอะไรป่ะ
ครับ ครับ
จับได้หลายหม่องเนาะ พยากมัน ระบบตูนวัดนะครับ
โอ้ยเขา เขาธรรมดานี่เขาบ่สูงบ่ต่ำ
โซ่ลำเลียงก็ บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ลำเลียงใหญ่ เอส
มันซ้ำ
อาร์เจ สาม Pro อันไหนนะครับพ่อ
มันซ้ำสิหน้า ซ้ำเศร้าสามสิบไร่หรือหยังตอนใดนี่ซ้ำไปเฮ็ดของนี่โอ้
สบายแล้วเนาะ
โหสบายครับ
ต้องจ้างเขา โอ้หนูตายเขาหล่อแล้วมึง
บ่ มันปั่นเพิ่นดอก
นะอยู่นี่นี่
อ๋อ
ตายเลยว่าได้ย่าง
อืมอืม
ต้องสตาร์ทไปเรื่อยเนาะ
อืม
ว่าสันยองใช้ไฟมุนนี่ดิ ซื้อมามือสองมาบ่
ครับครับ
ซื้อมือสองมา
ซื้อมาแสนหนึ่ง
แม่นอยู่ครับแพงอยู่ได้ตะกี้ ใหม่ๆแห่งสามแสนกว่าพุ่นเนาะ ว่ายังแต่แสน
อืม
ตะกี้ โอ้มันนิ่มดีเนาะของของคอน จักชั่วโมงก็ลืมเบิ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดชั่วโมงนะครับ ทุ่งบ้านเฮารถอันนี้หลายขนาดเลย รถน้อยๆ <laughs> แบตเพิ่นเปลี่ยนใหม่นะครับ แบตใหม่ๆเลยนะครับ
ไว้ป่าไว้ยามเลยมันสตาร์ทได้ยามเลย
อืม ระบบความร้อนดีเติบนึงสตาร์ทมาหันกับบ่ทันได้เป็นหยังย้อน อ๋อ ครับ
บ่ เติมน้ำคือเดียวเบิดปีโลดนะบ่ได้มาวนอีกเลย
ซุ่มเครื่องมันดีเบิดเนาะ
อืมครับ
ครับฮะ เครื่องดี ระบบดี หกล้อก็ขายบ่หกล้อ หรือบ่ได้ขาย
ว่าอยู่ ว่าอยู่
หลายปานใดครับ
ไม่ได้สามสิบ
เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม พร้อมโอนบ่
เออมีเหลี่ยมมีหยังมีเบิด
พร้อมโอนแล้วนะติภาษีบ่ขาดเด้เนาะพ่อเนาะ
เอ อ บอบองไปต่อมาวังสี่สิบสองนี่
บ่ อ๋อเบิดหม่องเบิ่งแล้วนะครับ งามอยู่ เบิ่งช่วงล่างนะครับโอ้ยลืมให้เบิ่ง
โอ้ยคันบ่ได้คันนั้นมามันว่าบ่ขายก็เลย
คันนั้นก็ เขามาเจ้าให้บ่
ฮะ
เขามาเจ้าให้บ่หรือไปเห็น
กะ ลูกอยากได้บาดนี้ตะกี้พ่ออยากได้นี่
อ่า อืม
บาดนี้ลูกว่าผมบ่เอาตัวนี้ผมอยากได้ตัวใหม่มันว่านะ
อ่านี่แหละคันใหญ่กว่าเก่าเนาะ
ครับ
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อ